หลังจากที่เรากินเนื้อเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน ที่เหลือก็คือนี่เมล็ดเนี่ยครับ เมล็ดอะไร เมล็ดเงาะนี่แหละครับ ผมเห็นหลายๆ คนเขารีวิวว่าเมล็ดเงาะนี่กินได้ แต่ผมเองก็ไม่เคยกินนะครับ ว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์กันนะ ว่าเราไปคั่วเมล็ดเงาะกิน ว่ามันจะมีรสชาติแบบไหน เพราะเราฟังแต่คนอื่นเขา ต้องทดลองเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคั่วกินกันนะครับ ลองดูนะทุกคน ว่าแล้วเราก็มาตั้งกระทะ แล้วก็จุดไฟซะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทนี่แหละ เมล็ดเงาะนี่แหละครับ ลงไปในกระทะ แล้วเราก็คั่วนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ ใช้ไฟกลางก่อนนะครับ กลางๆ นะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ เพราะมันจะไหม้ก่อนนะทุกคน ใช้ไฟนี่แหละกลางๆ ไปก่อนนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ น่าจะได้ที่แล้วครับเนี่ย เกือบไหม้ไปด้วยนะครับตอนนี้ แต่ผมก็ใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะ ในการคั่วนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกๆ คนมาดูนะ เดี๋ยวเรามาทดลองไปพร้อมกันเลยนะครับ เมล็ดเงาะนี่แหละครับ เม็ดเงาะนี่แหละครับ ว่าที่เขาบอกว่ากินได้ ว่ารสชาติเป็นยังไง ผมคั่วเกือบไหม้ไปด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆ กันเลยว่ารสชาติเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยกินนะครับ นี่ครั้งแรกเลย นี่ โอ้ สวยงามมากนะ เนี่ย สวยงามมาก ดูสิ เดี๋ยวชิมไปพร้อมๆ กัน ว่าเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยกิน เทส มันมีลักษณะคล้ายๆ กับเม็ดขนุนนะครับ เพื่อนๆ เคยกินเม็ดขนุนไหมครับ ลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีอีกบางส่วนก็จะคล้ายๆ ถ้าใครเคยกินเมล็ดมะขาม ก็รสชาติก็จะคล้ายคลึงไปทางเมล็ดมะขามนะครับ แต่จะคล้ายไปทางเม็ดขนุนมากกว่านะครับ ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยดีนะครับ หอมดีนะครับ นี่ โอ้ นี่นะครับ ทุกคนกินเงาะเสร็จแล้วเอาเมล็ดมันไว้นะครับ มาคั่วกินอร่อยๆ กันนะครับ ส่วนประโยชน์ทางโภชนาการไม่รู้นะครับ แต่รู้แต่ว่าเนี่ยกินได้ครับ แล้วก็หอมอร่อยดี นี่ครับ ก็เห็นหลายๆ ท่านนะครับ เขามารีวิวให้ดู ผมก็ไม่รู้ ก็ดูแล้วก็อยากทดลองดู วันนี้ก็ได้ทดลองนะครับ แต่เสียดายที่ว่าคั่วนานไปนิดนึงนะครับ เนี่ย ดูสิ เนี่ย แต่อีกฝั่งเนี้ยมันกำลังกินพอดีเลย กำลังแดงๆ น่ากินเลย อีกฝั่งหนึ่งเกือบไหม้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาเมล็ดพอดีๆ นี่แหละครับ อร่อย ไปทำกินกันนะครับ เนี่ย หอม อร่อยละมุนเลยนะครับ เนี่ย เมล็ดเงาะเนี่ย เม็ดเงาะ เม็ดเงาะที่เรากินเนื้อไปแล้วเนี่ยนะครับ นี่แหละครับ แต่ผมเสียดาย ผมบอกที่อันเกือบไหม้นะ เนี่ย นี่อีกฝั่งเกือบไหม้ อีกฝั่งหนึ่งกำลังดีเลย โอเค ไปทำกันดูนะครับ ไปคั่วทดลองกินกันดู อย่าให้ใครมาหลอกเราได้ ของทุกอย่างต้องพิสูจน์เอง ต้องทำเอง ต้องกินเอง ถึงจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะ ไปทำกันดูนะทุกคน